กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติชุดปิดทองหลังองค์พระปฏิมา
การทำนา หรือจะการปลูก สวนครัวไว้กินที่บ้านเราเนี่ยเรื่องน้ำนี่ขาดแคลนมากเลยสมัยก่อนนะครับตอนนั้นนะ
ยากจนเพราะนานี้ก็ต้องเช่าเขา ค่าเช่ายังไม่มีจะให้เขาเลยเพราะว่า ได้ข้าวน้อย
เสียงสะท้อนความทุกข์ยากของราษฎร คือที่มาของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า 4,000 โครงการค่ะ
ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม พระองค์จึงเริ่มพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนจากระดับรากหญ้าโดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาน้ำและดินเป็นลำดับแรก กว่า 4,000 โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินั้นคือการพัฒนาแหล่งน้ำทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การเกษตรส่งเสริมอาชีพสวัสดิการสังคม คมนาคมการสื่อสารสาธารณสุขและโครงการสำคัญอื่นๆเช่นศูนย์ศึกษาการพัฒนาในภูมิภาคทั่วประเทศไทยเพื่อทำการวิจัยค้นคว้าและทดลองแก้ไขปัญหาความเป็นอยู่ให้เหมาะสมกับพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งหมดนี้มีหลักการทรงงานอยู่ว่าการพัฒนาคนให้พออยู่พอกินและพึ่งตนเองได้
พระองค์ท่านรับสั่งว่าราษฎรเขาช่วยตัวเองไม่ได้ ในเรื่องราวของการที่จะให้มีน้ำ เพราะธรรมชาติมันไม่เกื้อกูลไม่เอื้ออำนวยเพราะฉะนั้นพวกเราต้องไปช่วยเขา ให้มีน้ำพอประมาณพอสมควร ที่จะทำมาหากิน ให้ สามารถเพาะปลูกได้ให้มีอาหารกินตลอดทั้งปีในฤดูแล้งก็มีอาหารมีพืชพันธุ์ธัญญาหารไอ้นี่เป็นหลักใหญ่ของพระองค์
กว่า 60 ปีนะคะ 4,000 โครงการที่พระองค์ทรงงานหนักเพื่อประชาชน จะมีใครทำได้เช่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคะ แล้วถ้าคุณกำลังท้อแท้นะคะ ก็ขอให้น้อมนำพระองค์ท่านมาเป็นแรงบันดาลใจค่ะ
ร่วมปิดทองหลังองค์พระปฏิมาโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร